หกสิบสาม นี่นะครับ ติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ก็ประมาณเป็นบวกครับ มีทิศทางที่ฟื้นตัวขึ้น นะครับ ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมีปัจจัยบวกก็คือว่า มีวัคซีนที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคและ ประชาชนทั่วโลกนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ปัจจัยบวกก็คือว่า แต่ละประเทศนี่มีนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็เพิ่มกำลังซื้อให้กับ ตลาดต่างๆของไทย อย่างไรก็ตามครับ การมีวัคซีนเนี่ยเป็นทั้งบวกทั้งลบนะครับ วัคซีนก็สร้างความเชื่อมั่นได้ระดับหนึ่ง ทีนี้ถ้าบอกผมผมบอกว่าจะบวกลบยังไงครับ ก็คือว่า วัคซีนเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าทั้งปี สองพัน สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง เนี่ยนะครับ สามารถจะมีวัคซีนเพียงพอกับประชากรโลกหรือไม่ ก็คือประมาณผมคิดว่ามีประมาณสัก ได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกนะครับใน สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ประเทศที่ยากจนก็จะได้อีก สาม ปีข้างหน้า นะครับ เพราะฉะนั้น สองศูนย์สองหนึ่ง ก็จะได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวัคซีน ซึ่งประเด็นวัคซีนเนี่ยหนึ่งไม่พอ สองประสิทธิภาพของวัคซีนขณะนี้เนี่ยมีหลายตัวที่ไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพเมื่อ ฉีดเข้าไป ใน คนแล้ว เช่น ผลของบราซิล ที่บอกว่า ซีโนแวคเนี่ยได้ประสิทธิภาพเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการตั้งคำถามจากออสเตรเลียว่า แอสตราเซเนกา ก็ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งผลของวัคซีนเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณสักหนึ่งปีในการที่เห็นว่ามันได้สัมฤทธิ์ผลตามที่ ว่าไปหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นวัคซีนผมสำหรับส่งออกผมก็เลยมองว่า มันมีทั้งบวกทั้งลบอยู่ในตัวที่จะสร้างความเชื่อมั่นและไม่เชื่อมั่น ถ้า ถ้าวัคซีนยังไม่เชื่อมั่นและไม่เพียงไม่เพียงพอและ และนะครับก็คือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกนี่ยังเพิ่มขึ้นวันละ เจ็ดแสนถึงแปดแสนคน วันนี้ทั่วโลกนะครับ เพิ่มวันละ เจ็ดแสน แปดแสน คน ส่งออกที่ผมบอกว่าบวก สามจุดหก เนี่ยมีโอกาสที่จะติดลบไปอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ ถ้าเป็นไปใต้สถานการณ์ที่ผมบอก หนึ่ง ไม่พอ สอง ประสิทธิภาพลดลง สาม จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันนะครับ ตั้ง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนี่นะครับ เจ็ดแสนถึงแปดแสน คนต่อทั่วโลกนะครับ ทั่วโลก เพราะทำไมผมพูดอย่างนี้ครับ วัคซีนเนี่ยฉีดในทั่วโลกเนี่ยเริ่มฉีดปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อ ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มขึ้นมากกว่าช่วงแรกก็คือช่วง ไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันขึ้นเป็นกราฟชันมากเลย เพราะฉะนั้น สอง สาม สี่ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นกราฟชันมากที่ผู้ประกอบที่คนติดเชื้อนี่มากขึ้น เพราะฉะนั้นนี่ เป็นทั้งบวกทั้งลบอยู่นะครับ ส่วนปัจจัยที่จะต้องติดตามและอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงก็ได้ สำหรับการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ <coughs> หนึ่ง เอ่อเมื่อกี้ผมพ่วงเรื่องของวัคซีนไปแล้วนะครับสองก็คือเรื่องของต้นทุนในการขนส่ง ของสินค้าไทยเนี่ยจะสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสองเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการขาดแคลนตู้ ขนส่งสินค้าไปต่างประเทศ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ การส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศนี่ครับใช้ตู้ขนส่งทางเรือนะครับ เพราะนั้นเนื่องจากว่าการฟื้นตัวของจีนที่เร็วนะครับทำให้มันขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์มีการแย่งแย่งตู้คอนเทนเนอร์ในประเทศเอเชียด้วยกันเอง นะครับมันทำให้ขาดขาดปั๊บนี่ก็ทำให้ต้นทุนในการขนส่งต่อตู้นี้เพิ่มขึ้น ถ้าเราเทียบต้นทุนในการขนส่งต่อตู้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปจนถึงปีนี้ ผมประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สี่ถึงห้า เท่า นะครับส่วนตัวเลขเนี่ยจะ สี่ถึงห้า เท่าเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวจะดูใน PowerPoint ได้นะครับเราเก็บในรายละเอียดอีกทีหนึ่งอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับในส่วนที่เป็นค่าขนส่ง ประเด็นที่สองเนี่ย <coughs> อันนั้นทางเรือนะครับ ทางบกเนี่ยมีโอกาสที่ต้นทุนการขนส่งทางบกของสินค้าไทย ซึ่งจะออกมา ในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตร จะเพิ่มขึ้นทางขนส่งทางบกจะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะอะไรครับเพราะการขนส่งสินค้าประเทศไทยที่ไปตลาดหลักของประเทศไทยคือประเทศจีน ผ่านทางประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้เราต้องตัดตู้ ก็คือใช้หัวลากของประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นตู้ขนส่งสินค้าไทยก็ไปถ่ายลำที่ชายแดน แล้วก็ใช้หัวลากของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับประเทศเพื่อนบ้านก็เลยชาร์จค่าขนส่ง ชาร์จรายได้ของผู้ประกอบการไทยไปครึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้สิ่งที่หายไปในรอบที่สอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในรอบที่สองนี้ก็คือ เพราะนั้นพอพอตู้ เราใช้อาศัยตู้ประเทศเพื่อนบ้านที่มีอยู่อย่างจำกัดแต่ผลผลิตทางการเกษตรเราออกมาเนี่ยนะครับถ้าเราอยากจะส่ง เราต้องเพิ่มต้นทุนค่าขนส่งให้เขาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาระของประเทศไทยนี่คือโจทย์ประเทศไทยภายใต้สถานการณ์โควิดเรื่องการขนส่งนอกจาก วัคซีนเรื่องการขนส่ง แล้วนะครับสิ่งที่ต่อไปก็คือเรื่องของนโยบาย โจไบเดน นะครับที่จะเน้นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมและก็ คล้ายๆกับนโยบายของทรัมป์ทรัมป์มีนโยบาย America First ไบเดนก็จะมีนโยบาย Buy America คำว่า Buy America กับ America First ที่ผมบอกคล้ายๆกันก็คือปกป้อง ธุรกิจปกป้องผู้บริโภคของเขานั่นเองใครใครก็คือคนอเมริกาที่ นะครับที่ผลิตแล้วขายให้กับคนอเมริกาจะได้ลดภาษี เพราะนั้นสินค้าที่ไปต่างประเทศก็จะถูกกีดกันมากขึ้น ประเด็นที่ต้องติดตามต่อไปก็คือ Brexit Deal นะครับ ยู เค ออกจาก อี ยู ประเด็นนี้เนี่ย เดี๋ยวอาจจะพูดในตรง PowerPoint จะมีรายละเอียดว่า หายไปเท่าไหร่ แต่ประเด็นนี้เนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยต้องตามอย่างเข้มข้นใน Brexit Deal ก็คือ อังกฤษก็สามารถออกมาตรการ กีดกันมาตรฐานสินค้าเอง โดยที่ไม่จะต้องไม่ต้องขึ้นกับสภาของ อี ยู อีกต่อไป นะครับอังกฤษจะมีมาตรฐานสุขอนามัย เอส พี เอส เอง ที บี ที เอง กีดกันทางการค้าเองซึ่งวันนี้อังกฤษทำงานทันที ก็คือการแบนสินค้า จากประเทศจีนในมณฑลซินเจียง อังกฤษแคนาดาอเมริกาแบนสินค้าจีนอังกฤษ Brexit Deal ทำงานทันทีละ ก็คือแบนละแบนสินค้าจีนเรื่องอะไรครับ อังกฤษยัง แม้จะเป็น ออกจาก อี ยู แต่อังกฤษก็ให้ยังให้ความสำคัญเรื่องสิทธิมนุษยชน นะครับ เรื่องของแรงงาน เพราะนั้นในประเด็นของซินเจียงก็เป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนในมุสลิมอุยกูร์ซึ่ง เราจำกันได้นะครับว่า ห้างในอังกฤษเนี่ยเคยแบนมะพร้าวไทย ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็จะเข้มข้นเรื่องมากขึ้นในกรณีของ Brexit Deal เพราะนั้นจะต้องติดตามเรื่องของมาตรฐานสินค้าที่จะมาออกมาหลังจากนี้ สิ่งที่ต้องตามต่อไป Brexit Deal เนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อังกฤษจะ มี เอฟ ที เอ หกสิบ ฉบับที่ effective ก็คือมีผลบังคับใช้ใน สองพันยี่สิบเอ็ด หกสิบ ฉบับ ซึ่งเป็นการ ทำไปพร้อมๆกันขณะที่เขาดำเนินการ Brexit ก็คือ สี่ ปี หก เดือน ระหว่าง สี่ ปี หก เดือนในอังกฤษทำ เอฟ ที เอ เจรจา เอฟ ที เอ กับประเทศต่างๆเยอะแยะมากมายจนพอ สองพันยี่สิบเอ็ด หกสิบ ฉบับมีผลบังคับใช้ทันทีนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดภายใต้สถานการณ์การส่งออกของเราว่าจะเป็นเท่าไหร่ ซึ่งผมก็ไล่เรียงว่าถ้าเป็นกรณี worst case ก็จะไปอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปด ถ้าเป็นไปตามเป้าหมายก็ สามจุดหก ครับผม
ตลาดส่งออกก็ยังเป็นตลาดเดิมๆไหมครับสำหรับในปีนี้ของของไทยอะครับ
ใช่ครับก็ยังเป็นยุโรปยังเป็นจีนยังเป็นอเมริกายังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับถ้าเป็นกลุ่มตลาดเลยก็ยังเป็นอาเซียนอยู่ครับ นะครับแต่ประเด็น ที่ทั้งทุกตลาดที่ผมได้เรียนมาเนี่ยจะมีการตรวจสินค้าเข้มขึ้น โดยเฉพาะยิ่งจากสินค้าไทยที่ไปประเทศจีน จะมีการตรวจสินค้าไทยเข้มขึ้นเพราะ วันนี้ประเทศไทยติดหนักกว่ารอบที่แล้ว
อืม
นะครับเรื่องของการปกป้อง ผู้บริโภคในจีนเป็นนโยบายหลักของประเทศจีนเรื่องของ Food Safety เป็นนโยบายหลักของประเทศจีนไม่ได้จะในเฉพาะกฎหมายแต่เป็นนโยบายของรัฐบาลจีนในการดูเรื่อง Food Safety มากๆเพราะนั้น สินค้าไทยที่จะส่งออกไป ไปทั่วโลกวันนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีน จะต้องเขาจะตรวจเข้มขึ้นเราคำว่าเราเราคือประเทศไทยจะต้องมีมาตรการที่สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในต่างประเทศ ผมเสนออย่างนี้นะครับ ในการสร้างความมั่นใจกับผู้บริโภคต่างประเทศสำหรับสินค้าไทยที่จะส่งออกไปหลังจากนี้หนึ่ง แต่เราต้องมั่นใจนะครับว่าเราทำได้ประสิทธิภาพหนึ่ง ให้มีการตรวจสอบย้อนกลับเข้ามาได้ ในกลุ่มสินค้าที่ ต่างประเทศมองว่าเราเนี่ย สินค้าเราอาจจะติดโควิด
ค่ะ
เข้ามาตรวจสอบได้เลยตรวจสอบย้อนกลับได้เลย
อืม
นะครับ สอง ประเทศไทยทำประกัน เลย ติดได้แสนตายได้หนึ่งล้าน ทำประกันเลย สมมุติคุณซื้อสินค้าเกษตรไทยต่างประเทศซื้อสินค้าเกษตรไทย ถ้าคุณติดโควิดมาประเทศไทยทำประกันให้จริงๆไม่ต้องทำประกันก็ทำไปเลยถ้าใครติดคุณมาเคลมได้เลยหนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งแสนบาท ถ้าคุณติดแล้วคุณตายคุณมารับเลยหนึ่งล้าน นะครับอันที่สามครับประเทศไทยติดสติ๊กเกอร์เลย ในสินค้าเรานะครับแต่ว่านี่ต้องทำทุกภาคส่วนนะครับที่มั่นใจว่าจะต้องไม่ไม่หละหลวมนะครับเหมือนหลายๆกรณีที่ผ่านมาก็คือมีสติ๊กเกอร์ที่เรียกว่าฟรีโควิด หรือ no covid ฟรีโควิดหรือ no covid หนึ่งตรวจสอบย้อนกลับได้ สองทำประกันสินค้า คำว่าการประกันสินค้าคือใครที่ติดโควิดเราเรารับผิดชอบเราคือประเทศไทย สามสติ๊กเกอร์มีติดสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งอาจไอ้ตรงสติ๊กเกอร์นี้ต้องรวมมาระหว่างรัฐเอกชนทุกภาคส่วนที่มั่นใจนะว่ามันไม่ติดจริงๆนะครับ สี่ครับก็คือ ล็อกดาวน์ในจังหวัดที่ติดแล้วก็เป็นจังหวัดที่ผลิตสินค้า หลักเพื่อการส่งออกผมยกตัวอย่างเช่น
เช่น
อีกสองเดือนสิ่งผลไม้จากภาคตะวันออกจะออกมา จันทร์ระยองตราด เป็นพื้นที่สีแดง ล็อกดาวน์ในระยะเวลาหนึ่งเดือนแต่ต้องจบ ภายหนึ่งเดือน นะครับล็อกดาวน์ ไม่อย่างนั้นถ้ามันไม่ไม่ชัดมันกึ่งกึ่งกลางกลางอะไรพวกนี้มันจะยิ่งสร้างความไม่มั่นใจให้กับผู้บริโภคในต่างประเทศมากขึ้น พอล็อกดาวน์เสร็จแล้ว clean ทุกอย่างสเปรย์ทุกพื้นที่สแกนทุกอนู ไปสู่สติ๊กเกอร์ ไปสู่เรื่องการทำประกันไปสู่เรื่องการตรวจสอบย้อนกลับ จริงๆล็อกดาวน์น่าจะเป็นอันแรกที่ต้องทำสำหรับอีกสองเดือนข้างหน้าเพราะประเทศไทยมีเวลาอีกสองเดือนข้างหน้าสำหรับสินค้าเกษตรไทยและสำหรับสินค้าผลไม้ไทย
อืมค่ะอาอาจารย์มองอนาคตหมายถึงว่าสินค้าที่มีอนาคตในปีนี้มันจะเป็นกลุ่มไหนบ้างอาจารย์ที่ยังมีโอกาสที่แบบ
กลุ่มที่เป็นเหมือนเหมือนปีที่แล้วเลยครับก็คือสินค้ากลุ่มที่เป็นสินค้าสุขภาพ ถุงมือ ถุงมือยาง ไอ้ตรงถุงมือยางเนี่ยต้องบอกเป็นต้องต้องเป็นถุงมือยางธรรมชาตินะครับ ถ้าถุงมือยางสังเคราะห์นี่ก็ไม่ได้ประโยชน์ไม่เป็นไรหนึ่งถุงมือยางธรรมชาติสองกลุ่มที่เป็นอาหารปลอดภัยครับ กลุ่มที่เป็นอาหารปลอดภัยอาหารสุขภาพกลุ่มสมุนไพร นะครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้รับกลุ่มที่ไปดูกินแล้วมีมีร่างกายแข็งแรงนะครับกลุ่มนี้ประเทศไทยต้องไปไปค้นหา สามก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น กลุ่มเครื่องสำอางครีม cosmetic ครีมต่างๆที่ไป ช่วยรักษาผิว ให้ปลอดภัยช่วย protect การติดโควิดพวกนี้ หมดเลย สี่กลุ่มที่ถ้าทำได้กลุ่มพวกจะเป็นพวกแอร์ที่ ที่จะเป็นทำให้ปลอดโควิดแล้วก็ช่วยกรองฝุ่นต่างๆอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แต่ว่าประเทศไทยหลายบริษัททำอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจก็จะทำไปถึงไหนนะครับแต่ว่าทำได้ก็จะเป็นสี่กลุ่มที่ผมคิดว่าน่าจะมีอนาคตครับผม
โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ